ให้เธอผู้สาวอ้ายเอาความหักมากมายมาก่อให้เธอทั้งใจ ได้ยินไหมว่าทั้งหัวใจถูกมอบให้เธอ ให้เธอครอบครองคนนี้ที่ใจอ้าย
ครับ บรรยากาศก่อนขึ้นเวทีนะครับ
เดี๋ยวสูบมากอะไรแต่ผมสูบมาก
มาในสตรีทชมพูหวานแหววแก้ว
ครับผม
มาในทางสุมันจอง
มื่อนี้พ่อบอกว่าพ่อมีเหลา
เกิน
ไอโอ
ฮะ
มือนี้พ่อก็ปวดหลัง
เอออืม
พ่อบอกว่าปวดหลัง
นี่พวกนี้ในตัวมาดิก็ลงที่เลยเหรอ
นี่ครับบรรยากาศ
เอออย่างนั้นแหละ
มีแฟดมันต้องมีแฟด
เอามาดิ
เอาไม่ไฟไฟข้างหลังมันสะท้อน
เอออย่างนั้นพี่ ไม่อย่างนี้พี่ดูผอมอยู่
ทีม stream เราวันนี้
พร้อมครับ
พร้อมใช่ไหม อันนี้พร้อมแล้วใช่ไหม
อันนี้คือพร้อมสุดแล้วครับ
ได้สุดๆแล้วท่านี้
สุดแล้วครับ
สูตรได้ครับว่า
ขันสุดท้าย
ไข่ต้ม
ชุดพี่ปุ้ย
สองใบ
คิดออกแล้ว
อะโวคาโด
มือหนึ่งนี่
มากินยังไงแต่ละมื้อแม่งคาบหนึ่งลองเบิ่งคาบแรงก็ได้
ชุดพี่ปุ้ย ชุดพี่
น้ำมันน้ำ
กินหยังก็ได้แต่ว่าคาบแรงให้ใช้กิน
ตัวพี่พี่มันเป็นดำชมพูแบบนี้
ไข่ต้มอะโวคาโด
นั่ง นั่งตัดมาเลยมีคนไปคอมเมนต์ว่านั่ง
สองฟอง
อดใจไว้
เห็นชุดประหลาด
จักฟ้องก็ได้
แบบนี้
ไอ้กี่ไรเท่าไรวะ
นับเลย แม่น
น่ารักดี
แล้วก็ผลไม้
น้องน้อง
คาบคาบเข้าไปก็กินปกติอ่ะเขากินแต่คาบแรงก็ได้จังซี่ก็ได้
โอ้ไปนี่ นี่แม่นี่แม่นี่แม่
แต่บ่มักแหวกหน้าไม่ชอบแหวกข้างหน้า
ลองเบิ่ง ลงเด้
มันก็แหวกข้างๆไง
สแกนก่อนสแกนก่อน
ไม่รู้ตัวเด้ไม่ใช่ชุดล้างยังหู
ไม่ถ้า
เออ
ของไง
แหวกข้างหลังอ่ะ มันจะโอเค
แกนก่อน
แหวกข้างหลังไง
เว้ากับแฟน
สวัสดีครับ
ใส่ว่าสั่งเขา
พร้อมแล้วครับพี่น้อง
กลับไปเว้า
เอา
<laughs>
เดือนออก
ผ่านร้านใคร
ยังยัง
ขอไปขอเพลงตัวรับเจ็บได้ป่ะเหรอคนนี้ร้องได้ป่ะ
บอ
อย่าเพิ่งน้องยัง
บ่รู้จักเรียกเดียวว่า
ต้องถามว่าเจ้าของเพลงร้องในไปตอนนี้
ไอเอ็ม ไอโอไอโอ
เจ้าของเพลงยังร้องแต่เพลงแต่ของมาตั้งไหนจุ๊บมันมาซ่อมเนี่ยเงือดไหล
ไอโอเห็นบ่หัน
อิหยังแค่ยัง
น่าดม
โดมบ่
เพราะว่าการการกินไว้เขาว่าต้องให้ดมก่อน
เราสิโยกขวด
แม่นบ่
ไอโอเพ้นกล่องมาขัดจังหวะ
ต้องดมก่อน
ไอ้โอแพนกล่องมา
ลิ้นเนี่ยพี่เขาเนี่ยลิ้นเนี่ยพี่เขาเนี่ย
กินไปไหวเหรอ
Hey go
ลงอีกแล้ว
Hey boy
ตัดเด้อ
เอาปากกันเอาเอาปาก
อันนี้ตัดออกเด้อเนี่ย
นี่ไหมลิ้นใส่ปากได้ไหม
ตัดออกอากาศเลย
บอกเขาว่าถือเกี่ยวสิเดี๋ยวคือบันนอกเดี๋ยว
แม่นบ่
จะถอยไปเร็วหอยปลอยปลอย
มันอีเฮียก็ถือดีๆเลย
เอามันเป็นน้องซีเลยอ่ะโอ้ยเอ็ม
บอกกับบอส
ไม่ใช่เขาเขาเขาต้องเที่ยวอันนี้เพราะว่าอุณหภูมิมืออุณหภูมิมืออุณหภูมิของมือ
ของโรงแรม
อุณหภูมิ <laughs>
ยังก่อนนะ
อะโอ้ยมัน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 อืมน้องมาแล้วมัน
นี่
อ้าวองุ่น
อ่าม
หวานไหม อุณหภูมิ
พูดได้ว่าไว้มันหวานหน่อยนะ
อุณหภูมิ มันฝาด
มันฝาด
พี่แฟมกินยังคะ
อุณหภูมิของมือ
ไม่หนูจะกิน
ไปถือไว้มันติดรสชาติมันติดเปลี่ยน
มามองเรื่องตรงๆ พี่แฟมไม่กินนะเพื่อน
กินแล้วแนน
ไม่หนูไม่เห็น
กินเยอะเลย
ยังไม่กินเลย
ไม่พี่แชมป์กินยังคะ
กินแล้วกินแล้วหนูขอทั้งหมดเลย
บรรยากาศของทีมงานเฮานะครับก่อนขึ้นเวทีนะครับ
หนูยังไม่เห็นเลยค่ะ
เอากล้องน้องมั้งดิ
อามลูกอาม
พี่เปิดไฟ
พี่เปิดไวน์ค่ะพี่เปิด
เอาที่เปิด
อ้าว
ไฟค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากครับ ผมนึกว่าจะไปหาหรอผมลืม
เอามาแล้วก็ ทำไมมันน้อยจังวะ
เออ
You know
you know โอเค เสื้อกับอะไรนะ
พี่นึกออกไหมบำรุงบำรุงเลือด
อืม
เอา
เบิ่งเบิ่งหน้าเบิ่งแม่
ไม่กัน
เอ้าทำไมเหมือนกุมารเลยล่ะ
เบิ่งเบิ่งหน้า
ครับเดี๋ยวก็ขึ้นเวทีแล้วครับผมมาพร้อมจวดครับทีมทีมนั่งเอกนี่นั่งเอก
เบิ่งหน้าตอนนี้ คือจังแม่บังคับมาเลย ตอนนี้คือจังแม่บังคับมานี่แม่
โอ้ ไอเปลี่ยนหัวไหม
ขอถามเนี่ย
บักหลายเปลี่ยนหัวไหมวะ
เอาใส่สูทแม่นี่หายถุงเลย
ลดความอ้วนยังไงวะ บวมขึ้นตอนแรก ตอนมาลดความอ้วนบักลานักเจ็ดสิบ
พระเอกยังคือคือยือจะวะ
มาลดความอ้วนบักลาเจ็ดสิบห้า
กินเทียนไหมเอา
หากมีเธอผู้สาวอ้ายเอาความหักมากมายมาขอ ให้เธอทั้งใจ ได้ยินไหมว่าทั้งหัวใจถูกมอบให้เธอให้เธอครอบครองคนนี้ที่ใจอ้ายแท้ ความจริงแท้บ่มีมาตัวมาบอกพ่อน้อย ความจริงแท้บ่มีมาตัวมาบอกพ่อน้อยสำนวนบ่อยๆคำบอกต่อกันฮักเจ้านั้นหลายกว่าผู้ผาคบกันมาบ่เกรงใจของอาย หมายใจซ่อนแล้วเป็นก่อนนอนต่อยิ้มได้บ่และยิ้มให้ได้บ่ยิ้มให้แน่และยิ้มให้อายแน่หัวใจมันแย่บ่ไปมามาหา
ไอ้เอ้ยอ้ายอย่าหลายใจได้บ่หนุ่มคำขอจากคนที่ฮักอ้ายได้เด้ออ้ายเด้ออย่าแอบไปลอยมีใคร มันหลายใจบอกไหลอ่อนสอนติดต่อมาขอน้องเป็นแฟนอยู่แลมาหลายแฟนอย่าลองสะเกิดมาโทษผู้สาวไว้อ่อนมาวันวอนใจไอ้มันเลือดแท้.